หมู่บ้านหนองแสงที่ตั้งอยู่ท่ามกลางท้องทุ่งกว้างสุดลูกหูลูกตา ทางฝุ่นแดงที่ทอดยาวตัดผ่านทุ่งนา แสงตะวันยามเย็นได้ส่องผ่านยอดไม้ให้เหลืองอารามราวกับแสงสุดท้ายก่อนความมืดจะกลืนกินทุกสิ่ง บ้านไม้เก่ากระจัดกระจายอยู่ห่างๆกันในคันนา เสียงงัวควายที่เดินกลับคอกเขาเคลียร์กับเสียงจักจั่นที่เริ่มร้องในยามค่ำคืน คืนนี้เดือนสิบห้า เสียงของยายก้อมที่พึมพำขณะยืนอยู่หน้าศาลใต้ต้นโพกลางหมู่บ้าน มือที่เหี่ยวย่นถือขันดินใส่น้ำและกีบดอกบัวดาวเรือง เธอได้ตักน้ำขึ้นพรมลงพื้น เสียงท่องคาถาเบาๆที่คนรุ่นใหม่ฟังไม่รู้เรื่องแต่คนรุ่นเก่าในหมู่บ้านรู้ดีว่านั่นคือคาถากันผีกระสือ ในหมู่บ้านหนองแสงความเชื่อเรื่องผีกระสือนั้นฝังรากลึกมาหลายชั่วอายุคน ไม่มีใครกล้าออกจากบ้านในยามค่ำคืน ยิ่งคืนเดือนเพ็ญแล้วเสียงหมาเห่าหอนยาวในความมืดนั้นจะทำให้เด็กๆต้องวิ่งเข้าไปซุกใต้ผ้าห่ม แม่เฒ่าจะพร่ำสวดมนต์เพื่อความเคยชิน ยายก้อมเองก็เป็นคนเฒ่าที่ชาวบ้านถือกันว่ามีของ ว่ากันว่าเธอเคยเป็นศิษย์ของหมอธรรมเมืองอุบล เมื่อสมัยสาวๆนั้นมีวิชาเรียกขวัญและผูกหุ่นฝังตะกรุดได้ ครั้งหนึ่งเธอเคยช่วยคลอดลูกให้คนทั้งหมู่บ้านแต่หลังจากลูกสาวของเธอได้ตายอย่างประหลาดเมื่อหลายสิบปีก่อน ยายก็เอาแต่เก็บตัวเงียบในกระท่อมท้ายหมู่บ้านไม่ค่อยพูดจากับใคร คืนนั้นลมพัดเย็นเฉียบผิดปกติ แสงเดือนได้ลอดส่องยอดใบโพที่ตกกระทบเงาของยายก้อมบนพื้นดินที่ยาวเหยียดมือเหี่ยวย่นลูบไปกับคันน้ำแล้วก็พึมพำคาถาเบาๆคืนนี้อย่าได้ออกมาเด้อ กระสือเอ้ย เสียงลมที่คางแผ่วผ่านซอกไม้บ้านแสงไฟจากตะเกียงเจ้าพายุไหวลิบๆหมู่บ้านของนางสายอยู่ไม่ไกลจากทุ่งนานั้น หลังบ้านนั้นมีโรงเรือนเล็กๆที่ใช้สำหรับหั่นหมูผักไก่เพื่อทำอาหารขายในตอนเช้า สายเป็นหญิงวัยกลางคนที่หน้าซูบซีดจากการตากตำทำงานหนัก เธออยู่กับลูกสาวคนเดียวที่ชื่อมิ่งเด็กสาววัยสิบหกที่แต่งตัวสวยแปลกๆดวงตาคมเหมือนคนมีความลับ และเธอก็มักจะนั่งมือมองท้องฟ้าในยามค่ำเหมือนรอใครบางคน สายนั่งปาดเหงื่อขณะที่เตรียมหมูไว้ขายตอนเช้า กลิ่นเลือดคาวอวนอยู่ในอากาศ มันเป็นกลิ่นที่เธอคุ้นมาหลายปี แต่คืนนี้กลับรู้สึกคลื่นไส้อย่างแปลกประหลาด เสียงหมาเห่าหอนดังขึ้นจากปลายนา ที่ลากเสียงยาวจนคนฟังต้องขนลุก มิ่ง ปิดหน้าต่างบ้านแน่ แม่สิอาบน้ำแล้ว เด็กสาวลุกขึ้นไปปิดหน้าต่าง เสียงไม้กระทบดังกรอบ แล้วเธอก็มองออกไปยังความมืดไกลๆ เห็นเงาแดงแวบวับหนึ่งลอยผ่านยอดกล้วย ราวกับลูกไฟที่เคลื่อนไหวเองได้ มิ่งเบิกตากว้าง แต่กลับไม่ได้กลัว เธอยืนนิ่งเหมือนต้องมน ในค่ำคืนนั้น แสงสีแดงอ่อนๆค่อยๆลอยต่ำมาเรื่อยๆ ก่อนจะดับวูบไปพร้อมกับเสียงลมแรง สายได้เดินออกมาจากห้องน้ำ ผมที่เปียกลงไหล่ทั้งสองข้าง มองเห็นลูกสาวที่ยืนจ้องไปยังข้างนอก เธอรีบเอ่ยขึ้นเสียงสั่น มิ่ง เป็นอะไรลูก เด็กสาวหันมาช้าๆดวงตาแน่นิ่ง ไม่มีอะไรแม่ ลมมันพัดเฉยๆ คืนนั้นสายฝันว่าได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่อยู่ข้างบ้าน เหมือนมีคนกวาดครัว หรือของ แล้วก็เสียงดูดแปลกๆที่ดังขึ้นเป็นจังหวะ เธอตื่นขึ้นกลางดึกแล้วเดินออกไปดูที่ครัว แสงจากในตะเกียงนั้นส่องให้เห็นเศษหมูในถังที่หายไปเกือบหมด ทั้งที่ตอนหัวค่ำเธอเพิ่งจะหั่นไว้เต็มถัง เสียงหมาเห่าหอนขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้กลับดังถี่กว่าทุกคืน เธอขนลุกวาบหันไปมองยันปลายเรือน เห็นแสงสีแดงที่ลอยอยู่กลางอากาศ มันเคลื่อนช้าๆ ก่อนจะหายแวบไปหลังต้นกล้วย สายตะลึงงัน ในใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมาจากอก เธอถอยหลังเข้าบ้านแล้วก็ปิดประตูแน่น สวดมนต์พึมพำจนรุ่งเช้า รุ่งเช้าวันใหม่ชาวบ้านได้มีข่าวลือว่า เมื่อคืนข้าเห็นแสงไฟที่ลอยมาแถวบ้านยายสาย ไม่แน่หรอก มันอาจจะเป็นกระสือก็ได้ บ้านนั้นน่ะ มีแม่ลูกกันอยู่สองคน ทำอะไรก็ไม่รู้ ตอนกลางค่ำกลางคืน เสียงซุบซิบได้ลอยไปทั่วตลาดในตอนเช้า หมอยศ หมอธรรมประจำหมู่บ้านฟังแล้วก็ขมวดคิ้ว เธอเป็นชายรูปร่างสูงผิวคล้ำ สวมผ้าขาวม้าพาดบา มีตะกรุดที่ห้อยคอลายเส้น หมอยศเป็นคนเดียวที่ชาวบ้านพึ่งพา มีเรื่องเกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวกับผี เขาไม่พูดอะไรมาก แค่พยักหน้าแล้วหันไปทางทิศบ้านยายสาย ช่วงบ่ายของวันนั้น หมอยศได้เดินถือไม้เท้าไปหายายก้อมที่กระท่อมท้ายหมู่บ้าน ยายก้อม ค่อยว่าสิ่งที่เฮากลัวมา มันกำลังจะย้อนกลับมาเด้อ ยายก้อมนั่งนิ่งอยู่หน้ากองไฟ ตาลึก แต่ก็แฝงความหวาดระแวงเอาไว้ เจ้าหมายถึงกระสือสินะ หมอยศพยักหน้า เมื่อคืนเห็นแสงไฟสีแดงที่ลอยอยู่เหนือยอดกล้วย ค่อยไม่แน่ใจว่าเป็นของแท้หรือว่าของหลอกกัน แต่ว่าเลือดหมูในครัวบ้านยายสายได้หายไปหมด ยายก้อมถอนหายใจพลางพูดเบาๆ สิบปีแล้วเด้อ ตั้งแต่ลูกสาวค่อยตาย ตอนนั้นก็มีแสงไฟแบบนี้ลอยอยู่เหนือคันนา ถ้าบาปกรรมมันยังอยู่ กระสือมันบ่ได้ไปไสดอก หมอยศมองยายก้อมด้วยความหนักใจ ยายก้อม สิบปีแล้วเจ้าก็ยังไม่ลืมเด้อ บาปกรรมมันยังลืมบ่ได้หรอกยศเอ้ย โดยเฉพาะบาปที่เฮาผูกเอง กับเลือดเนื้อของเฮา ลมพัดแรงจนเปลวไฟในเตานั้นไหววูบ เงาของยายก้อมบนพื้นผนังไม้ได้ยาวยืดออกคล้ายร่างสองคน คืนนั้นฝนได้โปรยลงมาเบาๆ กลิ่นดินได้โชยตลบอบอวน มิ่งที่นั่งอยู่คนเดียวในห้องดวงตาตับจ้องไปยังหน้าต่าง ริมฝีปากที่ซีดนั้นสั่นเบาๆเหมือนภาวนาอะไรอยู่ เธอรู้สึกว่าร่างกายร้อนผิดปกติเหงื่อซึมตามขมับ ข้างในอกนั้นก็เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ดิ้นอยู่ ไม่นานเสียงแม่ของเธอจากในครัวก็ดังขึ้น มิ่ง แม่สิหุงข้าวเด้อ เธอไม่ได้ตอบแต่อยู่ๆก็รู้สึกเหมือนลมหายใจได้ขาดห่วง ความมืดในห้องเริ่มขมุกขมัว รอบๆตัวแล้วร่างของเธอก็ค่อยๆลอยขึ้นจากพื้น เสียงดังพรึบ แล้วก็มีอะไรบางอย่างที่ฉีกขาดออกจากเนื้อ บัดนี้หัวของเธอได้หลุดออกจากร่างอย่างช้าๆลำไส้สีแดงได้ไหลย้อยลงมาตามแรงโน้มถ่วง ละอองเลือดได้กระเซ็นไปตามอากาศเหมือนหมอกสีคล้ำ แสงสีแดงเรืองที่ออกมาจากดวงตาของเธอนั้น เธอมองผ่านหน้าต่างแล้วก็เห็นทุ่งกว้างอันเงียบงันมีเพียงเสียงลมพัดยอดหญ้าที่เป็นละลอก หัวนั้นได้ลอยออกไปนอกบ้านอย่างไร้เสียง เช้าต่อมายายสายสะดุ้งตื่นเมื่อเห็นรอยเลือดบนพื้นเรือนเธอมองตามรอยนั้นจนไปถึงห้องของลูกสาว เตียงว่างเปล่าแต่ร่างของมิ่งนอนอยู่บนพื้นอย่างหมดแรง เส้นผมยุ่งพันกันเหมือนเพิ่งผ่านอะไรบางอย่างที่เกินคำอธิบายได้ สายได้พาลูกไปที่เรือนของหมอยศน้ำตาไหลไม่หยุด ช่วยลูกฉันด้วยนะหมอ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ตัวมันเย็นเฉียบ ฉันกลัว หมอยศวางมือลงบนหน้าผากของมิ่ง แล้วก็ขมวดคิ้ว ร่างเย็น แต่หัวใจเต้นช้า มันเหมือนถูกสูบพลังออกไปแล้ว เขาหยิบตะกรุดจากคอแล้วอธิษฐานเบาๆ เด้อตา ผีกระสือ มันเลือกคนที่มีเลือดบาปในสายตระกูล ตัวสายสั่น หมออย่าพูดแบบนั้น ฉันไม่ได้มีของ ไม่มีอะไร ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย หมอยศไม่ตอบ เขาแค่หันไปมองบ้านของยายก้อม สายตาของเขาแน่นิ่ง เหมือนรู้ว่าบาปเงื่อนงำนี้ยังไม่ได้จบ สายฝนได้โปรยปลายลงมาอย่างต่อเนื่องจากเมื่อคืนก่อน หมอกบางที่ลอยคอเคลียเหนือท้องทุ่งนา กลิ่นดินชื้นและกลิ่นใบกล้วยตลบอบอวนอยู่รอบหมู่บ้านหนองแสง ความเงียบได้แผ่ซ่านจนได้ยินเสียงแม้กระทั่งหยดน้ำตกลงกระทบหลังคาสังกะสี ยายก้อมที่นั่งอยู่ในเงาไฟจากเตาเล็กๆหน้ากระท่อม ข้างตัวนั้นมีหีบไม้เก่าที่ปิดฝาไว้แน่น รอยที่ข้างหีบนั้นเป็นรอยไฟไหม้เก่าๆ เหมือนเคยโดนไฟลวก เธอมองมันอยู่นาน ดวงตานั้นสั่นละลิก แล้วก็พูดกับตัวเองเบาๆ สิบปีแล้วนะ แต่เสียงมันยังไม่ไปไหนเลย ลมพัดระลิกผ่านผ้าบางๆภายในบ้าน เสียงแว่วของเด็กสาวก็หัวเราะดังแผ่วออกมาจากในความมืด ยายก้อมนั้นหลับตาแน่น มือกำลูกประคำจนข้อนิ้วขึ้นสีขาว เธอสวดมนต์พึมพำอย่างเสียงสั่น ก่อนที่เสียงนั้นจะค่อยๆจางหายไปกับสายลม เธอลุกขึ้นช้าๆ แล้วก็เดินไปเปิดหีบไม้ ภายในหีบนั้นห่อผ้าสีแดงเก่าๆเอาไว้ ม้วนอยู่ข้างในนั้นคือขวดแก้วเล็กๆที่บรรจุของเหลวสีคล้ำ และตะกรุดเงินที่สลักยันโบราณ ด้านในห่อนั้นมีภาพเก่าๆ รูปหญิงสาวหน้าตาสะสวยในชุดผ้าซิ่น ที่กำลังยิ้มขณะอุ้มทารกน้อยไว้ในอ้อมแขน นั่นคือลูกสาวของยายก้อม สาย และเด็กในอ้อมแขนนั้นก็คือมิ่ง ยายก้อมจ้องรูปนั้นด้วยน้ำตาที่คอเบ้า น้ำตาเริ่มไหล ข้อยผิดเอง ข้อยเฮ็ดให้โตบ่พ้นเงาบาป เธอได้ยกขวดแก้วขึ้น มองของเหลวที่ไหลอยู่ข้างใน นั่นคือเลือดแห้งๆ นี่คือของมึง ของที่ข้อยเฮ็ดตอนบ่ควรเฮ็ด เสียงลมพัดดังหวิว เสียงหมาเห่าหอนก็เริ่มแผ่วออกมาจากปลายนาอีกครั้ง สายได้ฟื้นขึ้นจากอาการหลับหลับตื่นตื่นหลังหมอยศนั้นได้ให้ยามากิน เธอมองลูกสาวที่นอนอยู่ข้างๆสีหน้าซีดแต่ก็เริ่มหายใจอย่างสม่ำเสมอ เธอยื่นมือไปจับมือมิ่ง มือนั้นเย็นเฉียบแต่ก็ยังมีชีพจรที่เต้นอยู่ หมอยศนั้นนั่งอยู่มุมเรือนดวงตาของเขาเข้มขรึม เมื่อคืนค่อยเห็นแสงไฟลอยอยู่เหนือเรือนเจ้า สายได้เงยหน้าขึ้นมามองอย่างตกใจ หมออย่าพูดแบบนั้นฉันกลัว มันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวหรอกมันคือเรื่องของกรรม เรื่องนี้มีของบางอย่างที่ติดอยู่ สายก้มหน้าน้ำตาเริ่มไหล หมอช่วยฉันด้วยฉันอยากให้ลูกหายจะให้ทำอะไรฉันก็ยอมแต่อย่าให้มิ่งมันเป็นผีเลย หมอยศนั้นลุกขึ้นหยิบตะกรุดออกมาวางอยู่ตรงหน้าของสาย ของนี่เป็นของที่ยายก้อมทำเอาไว้เมื่อหลายปีก่อนเจ้ารู้ไหม สายนิ่งไปหัวใจก็เต้นแรงขึ้นเธอจำได้ดี ตอนที่มิ่งคลอดนั้นยายก้อมเคยเอาตะกรุดนี้มาแขวนไว้ที่หัวเตียงแล้วก็บอกกับว่า จะป้องกันผีร้ายแต่ต่อมาเธอได้ถอดมันเก็บเอาไว้ เพราะเธอ รู้สึกว่าลูกสาวมักจะร้องไห้ทุกครั้งที่เห็นมัน หมอยศพูดต่อ ของแบบนี้ถ้าใช้ผิดเวลามันไม่ได้กันผีนะแต่มันจะเรียกผีเข้ามา สายหน้าซีดมือสั่น หมอหมายความว่ายังไง ฉันหมายความว่ายายก้อมอาจจะทำผิด ผิดวิชาที่ใช้ในตอนนั้นนั่นก็คือคาถาเรียกอัญเชิญเลือด ใช้ได้แต่กับคนที่กลายเป็นกระสือเพื่อคุมมันไว้แต่ถ้าคุมไม่ได้แล้วก็ เขาได้หยุดพูดแล้วก็หันไปมองร่างของมิ่งที่นอนอยู่ กระสือมันก็จะออกมาเอง ในเย็นวันเดียวกันหมอยศได้ถือไม้เท้าเดินไปยังท้ายกระท่อมของยายก้อมอีกครั้งแต่คราวนี้ประตูก็ถูกเปิดออกจากข้างใน เสียงภาวนาจากในกระท่อมนั้นก็ดังลึกตามราวกับเสียงของผู้ชาย ทั้งที่ข้างในนั้นมีแต่ยายเฒ่าเพียงคนเดียว ยายก้อม ค่อยมาหาเรื่องสำคัญเด้ หมอยศเคาะประตูเสียงดังปั้งแต่ก็ไม่มีเสียงตอบมีเพียงกลิ่นไม้ของสมุนไพรที่ลอยออกมา และก็เสียงแตกของหีบไม้ที่ดังขึ้นจากข้างใน ไม่ ไม่ต้องมาแล้วยศ เสียงของยายก้อมได้ดังแผ่วออกมาอย่างหนักแน่น ของที่ฉันผูกเอาไว้มันเริ่มหลุดแล้ว ฉันจะเป็นคนแก้มันเอง หมอยศหลีตาต่ำ เจ้าแก้ไม่ได้หรอกมันเกี่ยวกับเลือดของสายกับมิ่ง เด็กนั่นไม่รู้เรื่อง มันถือกรรมของเจ้าเอาไว้ เสียงเงียบ แล้วก็มีเสียงหัวเราะเบาๆที่ดังออกมาจากในกระท่อม บาป มันเลือกแล้ว ไม่มีใครหนีพ้นหรอก แสงไฟสีแดงที่ลอยลอดออกมาจากฝาไม้ หมอยศได้ถอยหลังไปก้าวหนึ่งเสียงเปลวไฟได้ลุกขึ้นพึบอยู่ข้างในเหมือนมีใครที่จุดเพลิงจากข้างในนั้น คืนนั้นท้องฟ้าเริ่มมืดสนิท ไร้แสงจันทร์มีเพียงเสียงฝนพรำๆเสียงหมาเห่าหอนกระจายไปทั่วทุกมุมหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างพากันปิดประตูเงียบบางคนก็สวดมนต์บางคนก็จุดธูปที่ศาลหน้าเรือน ที่บ้านของสายนั้นเธอจุดตะเกียงเจ้าพายุและวางเอาไว้กลางห้องกอดลูกสาวแน่นทั้งคู่นั้นเงียบไม่พูดจาไม่ขยับมีเพียงเสียงหัวใจของแม่ที่เต้นแรงจนได้ยินเสียงชัด กลางดึกคืนนั้นเสียงเครื่องไหวบางอย่างได้ดังขึ้นจากนอกบ้านกรึบกรึบ ขายของเสียงบางอย่างที่ลากตัวผ่านพื้นไม้ออกไป เสียงนั้นได้ลอยวนอยู่ข้างบ้านแล้วก็หยุดอยู่ตรงหน้าต่างข้างที่นอนห้องเธอ สายได้เอื้อมมือไปจับลูกไว้แน่น มิ่งอยู่กับแม่นะ แต่ร่างของลูกนั้นกลับแข็งเกร็งเย็นเฉียบดวงตาเบิกกว้างจ้องไปยังที่หน้าต่าง นอกนั้นมีเงาแสงสีแดงที่ลอยอยู่ในระดับสายตา แสงไฟนั้นได้สว่างขึ้นเรื่อยๆเผยให้เห็นรูปร่างของหัวผู้หญิงที่ลอยอยู่กลางอากาศเส้นผมนั้นปลิวสะบัดลำไส้สีแดงฉานได้ห้อยระย้า ย้อยลงมาเป็นทาง เสียงคางต่ำดังขึ้นมาอีกครั้งจากปากนั้น สายนั้นร้องลั่นแต่เสียงก็ติดคอเธอถอยหลังจนชนฝาผนังร่างหัวนั้นก็ค่อยๆลอยเข้ามาในห้องช้าๆดวงตาสีแดงนั้นจ้องมายังมิ่ง แต่ก่อนที่มันจะเข้ามาใกล้ หมอยศก็ปรากฏตัวอยู่หน้าบ้านเขาเป่าคาถาสายสิญจน์แล้วก็ขว้างมายังทางหน้าต่างสายสิญจน์นั้นได้พาดตัดกลางระหว่างหัวผี เสียงดังฉึบก็ดังขึ้น เปลวไฟสีแดงแตกกระจายกลางอากาศ เสียงหัวนั้นกรีดร้องลั่นก่อนจะหายวับไปในควัน หมอยศนั้นได้เข้าไปพยุงสาย เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม สายร้องไห้สะอื้น หมอนั่นนั่นมันลูกฉัน หมอยศนิ่งไป ฉันรู้แล้ว รุ่งเช้าหมอยศกับสายเดินไปที่กระท่อมของยายก้อมอีกครั้งแต่สิ่งที่เห็นคือซากกระท่อมที่ไหม้ไปครึ่งหนึ่ง ยายก้อมได้นั่งอยู่ท่ามกลางเถ้าถ่านมือถือรูปถ่ายของลูกสาวไว้แน่น ฉันเผามันแล้วยศ ของที่อยู่ในหีบ ฉันไม่กล้าเก็บมันไว้อีกต่อไป หมอยศได้เดินเข้าไปอย่างช้าๆมองเห็นขวดแก้วที่แตกกระจายของเหลวในนั้นแห้งเป็นคราบดำบนพื้นไม้ แล้วสายมันรู้เรื่องหรือยัง ยายก้อมส่ายหน้า ไม่ต้องไปบอกมันไม่รู้ เธอคือเลือดของฉัน เธอไม่รู้ว่าฉันเคยเป็นใคร แล้วใครคือผู้ที่คุมชะตาไว้ในสายเลือดของกระสือ หมอยศได้ถามเสียงเข้ม ยายก้อมพยักหน้าน้ำตาไหล ตอนสายคลอดมิ่ง ฉันรู้แล้วว่าเด็กนั้นมีแววจะกลายเป็นผี ฉันเลยผูกคาถาเอาไว้ในเลือดของมัน ใช้ของลูกมันเองเป็นตัวคุมแต่บาปมันกลับย้อน ฉันเลยเหลือแต่มิ่ง ที่ถูกครึ่งคนครึ่งผีอยู่ในตัว หมอยศนั้นนิ่งไปนานก่อนจะพูดเสียงเบา แล้วเจ้ารู้ไหมว่ามันจะถึงเดือนสิบห้าค่ำอีกครั้ง วิญญาณที่ถูกคุมเอาไว้ในสายเลือดจะถูกคืนรูป ยายก้อมเงยหน้าช้าๆฉันรู้ แล้วฉันก็รออยู่ทั้งคืนนั่นไง เพื่อมาขอขมามัน ในเย็นวันนั้น มิ่งได้เริ่มฟื้นขึ้นสีหน้าของเธอได้เรียบเฉยเหมือนไม่รู้เรื่องอะไรเมื่อคืน เธอได้เดินไปยังหน้ากระจกในห้อง แววตาของตัวเองนั้นเปลี่ยนเป็นสีแดงวูบก่อนจะค่อยๆจางหายไป เธอได้แตะมือที่กระจกเบาๆแม่ฉันฝันเห็นยายยายเรียกฉันให้ไปหา สายยิ้มทั้งน้ำตา อย่าไปเลยลูก มันฝันไม่ดีหรอก แต่ในใจลึกๆแล้วเธอรู้ว่าเส้นทางนั้นมันอาจจะกำลังเรียกจริงๆท้องฟ้าได้อึมครึมอีกครั้งในตอนบ่ายลมเย็นที่พัดแรงจนผิดปกติ ท้องฟ้านั้นเต็มไปด้วยเมฆหนาทึบจนแทบจะมองไม่เห็นดวงอาทิตย์ เสียงระฆังจากวัดท้ายหมู่บ้านก็ดังขึ้นสามครั้ง เป็นสัญญาณว่าใกล้จะเวลาค่ำแล้ว และไม่อีกกี่ชั่วโมงนั้นก็จะถึงเดือนสิบห้าค่ำหมอยศนั้นยืนอยู่กลางลานวัดมองไปยังแนวป่าด้านหลังที่ทอดยาวไปจนถึงท้องนา บ้านหนองแสงนั้นหมู่บ้านทั้งหมดตกอยู่ในความเงียบลึกลับ ประตูทุกหลังนั้นถูกปิดแน่นมีเพียงแสงตะเกียงที่วูบวาบผ่านช่องไม้ เสียงพระที่สวดมนต์จากศาลาการประเรียนได้ดังขึ้นเบาๆเขารู้ดีว่าคืนนี้อาจจะไม่เหมือนเดิมอีก ที่กระท่อมของยายก้อมนั้น ไฟแสงตะเกียงได้ถูกจุดไว้ลายล้อม กระทงเล็กๆได้วางอยู่กลางพื้น ภายในนั้นมีเลือดไก่ดำ ดอกดาวเรืองและก็ผ้าขาวม้าที่มีอักขระยันเก่าขีดไว้เต็มผืน ยายก้อมได้สวมผ้าสบายสีขาวมือถือมีดพร้าเล่มเก่าดวงตานั้นขุ่นมัวแต่ก็มุ่งมั่น เธอได้วางรูปลูกสาวเอาไว้ข้างๆลูกเอ้ย คืนนี้ แม่จะขอให้ของทั้งหมด ให้เจ้า เสียงลมคางจากปลายนา เงาไม้ไหวกระเยิบกระยาบเหมือนคนกำลังยืนเรียงราย เธอไม่สะทกสะท้านอะไร เจ้าผีเจ้าคือของที่ฉันสร้าง ฉันจะรับมันคืนเอง ที่บ้านของสาย มิ่งนั่งอยู่ตรงบันไดหน้าเรือนเธอมองท้องฟ้าที่มืดสนิท มีเพียงเสี้ยวแสงจากเมฆที่เคลื่อนไหวเร็วราวกับมีอะไรบางอย่างที่พัดขึ้นจากพื้นดิน แม่ยายเรียกฉันอีกแล้ว เสียงเธอนั้นสั่นแผ่ว สายที่อยู่ในครัวนั้นชะงักทันทีดวงตาเริ่มเบิกกว้าง อย่าอย่าไปนะลูก มิ่งหันมาช้าๆฉันต้องไปแล้วแม่ยายบอกว่าถ้าฉันไม่ไป ยายจะเป็นผีจริงๆสายลุกขึ้นวิ่งเข้ามากอดลูกไว้แน่น อย่าไปนะลูกมันไม่ใช่เสียงของยายมันคือเสียงบาปที่สิงอยู่ในเลือดของเรา มิ่งนั้นหลับตารู้สึกถึงแรงบางอย่างที่ดึงออกมาจากในอก ร่างนั้นเริ่มสั่นและในวินาทีนั้นเอง แสงสีแดงก็วาบขึ้นออกมาจากคอของเธอ สายร้องลั่นเสียงหลง มิ่ง แต่ทุกอย่างก็สายเกินไปแล้ว ร่างลูกสาวได้ค้างเกงก่อนที่หัวจะค่อยๆลอยขึ้นจากบา ลำไส้ได้หลุดออกมาจากตามแรงดึงเลือดได้พุ่งกระจายเต็มพื้น สีแดงฉานกระจายไปเต็มห้อง เสียงหมาเห่าหอนร้องระงมไปทั่วทั้งหมู่บ้าน สายทรุดลงร้องไห้ไม่หยุด ลูกทำไมเป็นอย่างนี้ หัวของมิ่งได้ลอยออกไปทางหน้าต่างมุ่งไปทางทิศของบ้านของยายก้อม หมอยศที่อยู่ที่วัดรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนบางอย่างในอากาศ เขาหยิบไม้เท้าและตะกรุดขึ้นมาใส่กระเป๋าผ้าแล้วก็หันไปบอกพระที่กำลังสวดมนต์ คืนนี้เราต้องไม่หยุดสวดนะหลวงพ่อ เราจะต้องสวดจนสว่าง พระชลาพยักหน้า แล้วเจ้าสิไปไส ไปกระท่อมของยายก้อมผีกระสือมันออกมาแล้ว ลมพัดแรงขึ้นเรื่อยๆใบไม้ได้ปลิวว่อนเหมือนพายุ ยายก้อมนั้นนั่งอยู่กลางลานกระท่อม ข้างหน้าคือหัวของผีที่กำลังจะลอยขึ้นมาดวงตาแดงฉาน ริมฝีปากนั้นได้แยกยิ้มแต่ก็ไม่มีเสียงพูด มิง เสียงของยายสั่น มาดิมานี่หลานเอ๋ย บาปของยาย จะได้จบคืนนี้ หัวนั้นได้หยุดอยู่ตรงกลางอากาศก่อนจะค่อยๆโน้มเข้ามาหายาย ยายก้อมได้ยกมีดพาขึ้น ของที่ฉันสร้างเอาไว้ คืนนี้ ฉันจะฝังลงดินให้หมด เธอได้ฟันลงกลางกระทงเลือดไก่ดำได้กระเซ็นกระจายเปลวไฟได้ลุกพรึบขึ้น เสียงหัวของผีกระสือนั้นร้องแหลมก้องไปทั่วทั้งทุ่งนาเสียงนั้นดังจนชาวบ้านหลายคนต้องปิดหูสวดมนต์ทั้งน้ำตา หมอยศนั้นวิ่งมาถึงกระท่อมเปลวไฟสีแดงได้สว่างลุกเขาตะโกนขึ้นมา ยายก้อมหยุดหยุดก่อน เจ้าฟังฉันนี่ มันสิย้อนกลับเข้าหาเจ้าเอง ยายก้อมไม่ฟังเธอท่องคาถาอย่างต่อเนื่องน้ำตาไหลพราก หัวผีนั้นได้ลอยเข้ามาใกล้มีดพร้าตกกระทบอยู่กลางหน้าผากเสียงดังชึบ ทันใดนั้นแสงสีแดงก็ระเบิดออกมาเป็นวงใหญ่กลืนไปทั้งกระท่อม หมอยศได้เอามือมาบังหน้าลมแรงพัดจนถอยหลังจนแทบจะล้ม เมื่อทุกอย่างสงบลงเขาเห็นเพียงร่างของยายก้อมนอนแน่นิ่งอยู่กลางเถ้าถ่าน มีเพียงเลือดที่ซึมออกมาจากปาก และใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มสงบ ส่วนหัวผีได้หายไป หมอยศเดินเข้าไปใกล้ๆพลางเขย่าตัวยายเบาๆยายก้อม ไม่มีเสียงตอบรับ เขาเห็นเพียงรูปถ่ายลูกที่วางอยู่ข้างๆร่างของยายก้อมรูปนั้นไหม้ไปครึ่งหนึ่งเหลือเพียงใบหน้าของเด็กหญิงสาวที่กำลังยิ้ม รุ่งสางหมอกขาวได้ปกคลุมไปทั่วทั้งหมู่บ้านเสียงนกกาก็เริ่มร้องรับวันใหม่ แต่บรรยากาศกลับอึมครึมราวกับมีอะไรบางอย่างที่ขาดหายไป สายนั้นได้ตื่นขึ้นในบ้านเห็นลูกสาวที่นอนอยู่บนเตียงเหมือนปกติ สีหน้าสงบผมยาวสยาย มิ่ง เธอเรียกเสียงสั่นเด็กสาวลืมตาขึ้นช้าๆมองหน้าแม่แล้วก็ยิ้ม แม่ยายบอกว่า ให้ฉันอยู่กับแม่แล้ว บาปกรรมมันหมดแล้วแม่ สายร้องไห้กอดลูกเอาไว้แน่นแต่หมอยศที่ยืนอยู่หน้าบ้านนั้นมองผ่านหน้าต่างมองเห็นสิ่งหนึ่งในกระจกเงา ตรงหัวเตียงไม่มีเงาของมิ่ง เขาหลบตาลงไปครู่หนึ่งไม่พูดอะไรแล้วก็เดินกลับวัดไปเงียบๆปล่อยให้สองแม่ลูกนั้นอยู่ท่ามกลางแสงแดดยามเช้าที่อบอุ่นแต่ก็แฝงไปด้วยความเย็นลึก หลายเดือนได้ผ่านไปหมู่บ้านหนองแสงกลับมาเงียบสงบเหมือนเดิมแต่ในคืนที่หมาเห่าหอนพร้อมกัน ชาวบ้านบางคนก็ยังคงเห็นไฟสีแดงที่ลอยอยู่เหนือปลายนา เหมือนหัวที่ลอยช้าๆแล้วก็หายไปตรงทางเข้าวัด ไม่มีใครกล้าออกไปดู ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อ หมอยศได้เก็บตะกรุดของยายก้อมเอาไว้ในหีบที่วัดเขาบอกกับหลวงพ่อว่า ของแบบนี้ ไม่มีวันสูญหรอก มันแค่รอผู้สืบทอดรุ่นใหม่ ส่วนบ้านของสายทุกๆเช้าเธอจะต้องหุงข้าวเหมือนเดิมมิ่งช่วยตักน้ำล้างถ้วยยิ้มสดใสแต่ในยามตอนค่ำนั้นก็ไม่มีใครเห็นเธอออกจากบ้านอีกเลย บางคืนเสียงบางอย่างก็ดังลอดออกมาจากหลังครัว เสียงเหมือนคนดูดอะไรบางอย่างเหมือนคนที่กำลังหิวโหยแต่ก็พยายามซ่อนเสียงเอาไว้ ลมเย็นดึกพัดผ่านกลิ่นคาวเลือดจางๆได้ลอยมากับลม